ตอนนี้เราขึ้นมาถึงอย่างเขาสวรรค์แล้วนะครับทุกคน คนมาแคมป์ที่นี่เยอะมากนะครับผม อ๋อ สวยมาก ตรงไหนวะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง lekลั้นลานะครับผม วันนี้เนี่ยผมอยู่ตรงทางเข้าอะไรครับโอ
ทางขึ้น
อ่า
เขาสวรรค์ครับ
ครับวันนี้เราจะพาทุกคนนะฮะขึ้นเขาสวรรค์กันนะครับ เขาสวรรค์จังหวัดราชบุรีอำเภอสวนผึ้งนะครับ เป็นเขาที่อยู่ใกล้บ้านผมมากๆนะครับ แต่ว่าผมเองไม่เคยมาเลยนะครับ เพราะว่า เห็นเพื่อนๆบอกว่าข้างบนเนี่ยสวยมากนะครับ แล้วก็ทางขึ้นอ่ะค่อนข้างที่จะโหดมากๆเลยนะครับ ผมนี่แล้ววันนี้นะครับ เราก็ได้มากับเจ้ารถบ้านสองคันนะครับ สภาพนี่เดิมๆเลยนะครับผมไม่รู้ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับ วันนี้ โอ้พร้อมไหมวันนี้
พร้อมมาก
พร้อมพังไหม <laughs> พร้อมพังไหม ครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะพาขึ้นเขาสวรรค์กันนะครับ จะพาไปชมบรรยากาศข้างบนกันนะครับ ผมจริงๆเนี่ยเรานัดกันมาตีห้าครึ่งนะครับ
ๆครับ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงครึ่งกันนะครับผม <laughs> ก็เดี๋ยว เอาเดินทางกันเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลาครับผมไป โอ้ครับทุกคนตอนนี้เขาชันมากๆเลยครับผม โอ้ ดูในกล้องมันเหมือนไม่ชันนะแต่มันชันมากครับ โอ้ยหินก้อนแหลมๆตรงนั้นเลย โอ้โหดมากครับคันนี้ มาโหดมาก พร้อมพังได้ทุกเมื่อ ครับทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นมาได้ เออสักพักนึงนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับโอบอกว่าจะเหลือแค่เนินสุดท้ายนะครับซึ่งเนินนี้มันค่อนข้างที่จะโหดมากๆนะครับผมมันสูงมากนะฮะเมื่อกี้เนี่ยมีมอไซค์ขึ้นไปคันหนึ่งนะครับอ่า ขึ้นไม่ค่อยได้เลยนะครับเหมือนจะล้มด้วยนะครับเมื่อกี้ผมนี่ใจหายเลยนะครับผมก็เดี๋ยว เราจะขึ้นเขาลูกนี้นะครับแล้วก็ฐานเนี่ย จะอยู่ตรงไหนนะโอ คือถ้าในกล้องนี้ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะครับคือจะอยู่นู่นเลยครับยอดเขาลูกนั้นนะฮะคนเยอะมากนะครับผมนักท่องเที่ยวน่าจะเยอะมากนะครับผมตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวลงมาเรื่อยๆเลยนะครับเนี่ยโหคนมาแคมป์กันเยอะมากนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราสองคันเนี่ยจะขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับผมมา ครับทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นมาใกล้จะถึงแล้วนะครับก็ผ่านเนินสุดท้ายเมื่อกี้มาแล้วนะครับผม ก็คือเมื่อกี้เนี่ยรถเนี่ยจังหวะขึ้นเนินนะครับรถก็หมดแรงนะครับผมผมเลยต้องกระโดดลงแล้ววิ่งขึ้นมานะครับผมรถดันหมดแรงไปดื้อๆซะงั้นนะครับผม ก็ตรงนี้เนี่ยวิวค่อนข้างจะสวยมากๆนะครับทุกคน นี่ครับผม คืออยู่ตรงนี้เนี่ยมองไปเห็นเทือกเขาหมดเลยนะครับ คือเขาที่เนี่ยคือสวยมากๆนะครับวิวก็ ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับผมถ้าผมมาตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะครับทุกคนน่าจะได้เห็นหมอกนะครับแต่ทีนี้เรามาสายมากๆนะครับผมสองข้างทางนะครับให้ดูครับผมข้างๆทางก็มีแต่เหวตรงนั้นนะครับ ดูครับ มันเหวแบบชันเลยครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นไปยังฐานกันเลยครับผม ไปไม่ได้ เอา เอารถบนแรงดื้อๆเลยเอา เอาไหวเปล่า โอ้รถบนแรงดื้อๆเลยครับ ตอนนี้เราขึ้นมาถึงอย่างเขาสวรรค์แล้วนะครับทุกคน คนมาแคมป์ที่นี่เยอะมากนะครับผม แล้ว สวยมาก
เมื่อกี้เราอยู่นู่น
คนมาแคมป์กันเยอะมากๆนะครับทุกคน
นี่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 ข้างบนนี้ด้วยนะ
น่ะ โอ้มีห้างมีขัดห้างไว้ด้วยนะ
นู่นไปค่ะตรงนี้
ตอนนี้คนที่มาแคมป์ก็กำลังทยอยเดินทางกลับบ้านนะครับผม เขาคงจะมาแคมป์กันตั้งแต่เมื่อคืนนะครับถ้ามีโอกาสเราก็คงจะได้ มาแคมป์กันบ้างนะครับผมมาแคมป์แล้วก็ มานั่งกินหมูกระทะบนโน่นะ
ใช่
อากาศดีมากนะครับลมนี่เย็นมากๆนะครับผมตอนคืนน่าจะหนาวมากนะฮะ นี่นะครับผม ก็สวยใช้ได้นะครับผม ตรงนี้จะเป็นวิว เที่ยงใช่ไหม
อ๋อ
อย่างนี้นะครับผม โอ้ลมแรงมากนะครับทุกคน นี่นะครับ ฝั่งนู้นก็คงจะเป็นพม่านะครับ ฝั่งนู้นนี่ก็เป็นพม่าไปเลยฝั่งนี้ก็เขตไทยนะครับผม ข้างบนนี้ก็จะเป็น ของตชดใช่ป่ะโอ้ นี่น่าจะเป็นฐาน
ทหารพราน
อ๋อฐานทหารพรานนะครับพวกบนเนี่ย นี่นะครับตอนนี้คนก็กำลังเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านกันนะครับผม มาครับเดี๋ยวผมพาไปเก็บบรรยากาศรอบๆนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นจุดแคมป์อีกหนึ่งจุดนะครับผม ถ้ามีโอกาสเนี่ยผมก็อยากจะขึ้นมา แคมป์ข้างบนกันนะครับ เอออากาศนะค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับลมนี่ พัดตลอดนะครับแล้วก็เย็นมากๆอากาศดีนะฮะ ก็มีโอกาสก็อยากจะมาครับแต่ว่าถ้าทุกคนอยากจะมานะครับผมก็ต้องทำใจนะฮะเพราะที่นี่ไม่มีสัญญาณนะครับผมถ้าจะมาก็ต้องพกน้ำมาเองด้วยนะครับผมเพราะว่าที่ฐานตชดเขาไม่ให้ใช้น้ำเยอะนะครับเขาไม่ให้อาบน้ำทุกกรณีนะครับผม ถ้าเข้าห้องน้ำอะไรอย่างงี้ก็พอได้นะครับผม วิวค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะครับผม แล้วก็ลมนี่แรงตลอดถ้าช่วงหน้าหนาวนะหมอกคงจะหนาน่าดูนะฮะ แต่นี่เรามาเออสายก็สายนะครับ แต่อย่างน้อยก็ได้พาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะฮะมาชมวิวนะฮะคลิปนี้ก็เป็นเอ่อ คลิปชิวๆนะครับพาพี่ๆเพื่อนๆมาผ่อนคลายกันนะครับผมพามาถ่ายคลิปผ่อนคลายกันนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปน่ะผมก็จะไปเอ่อ ไปทำคลิปนอนบ้านกับต๊อบกับน้องสอนนะครับถ้า ได้ไปนะครับเพราะคุยกับสอนไว้แล้วนะครับว่าเราจะไปถ่ายคลิปกันนะครับบ่ายนี้นะครับผม ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพาเพื่อนๆพี่ๆฮะขึ้นมาชมวิวบนจุดชมวิวนะครับเพราะว่าเกาะสวรรค์เนี่ยผมเองก็อยากจะมา ตั้งนานแล้วนะครับแต่ไม่มีโอกาสได้มาสักทีนะครับเพราะว่าก่อนนี้ได้เห็นแต่มีคนบอกว่าเออทางขึ้นมันโหดครับเพราะถ้าขึ้นหน้าฝนนี่น่าจะขึ้นไม่ได้นะครับผม ก็เลยอาศัยขึ้นช่วงที่ไม่มีฝนนะครับก็เลยขึ้นมาได้ง่ายๆแต่แต่รถก็ หมดแรงไปหลายจุดเลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมพาพี่เพื่อนๆเก็บบรรยากาศแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันเลยนะครับผม ก็คลิปนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับแล้วนะครับ ทุกคน มาเดี๋ยวเราเดินทางกลับกัน แล้วเดี๋ยวระหว่างที่เดินทางกลับนะครับ ผมเองจะเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านได้ชมกันนะครับผมมา โอ้
อืม
ความรู้สึกเป็นไงบ้างอากาศดีปะ
ดีสวย
สวย มีโอกาสมากางเต็นท์ปะ
มาดิ
จริงปะ เฮ้ยโอ้รถไม่มีแรงเลยอ่ะ